ปัญหาของการตอนกิ่งในหน้าแล้งเลยเนี่ยก็คือตุ้มตอนเราจะโดนแดดเผาแล้วก็ถุงพลาสติกที่เราทำตุ้มตอนเนี่ยจะเสื่อมสภาพทำให้กิ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะออกรากมาได้เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูเทคนิคการตอนกิ่งในหน้าแล้งขั้นตอนแรกจะมาเลือกกิ่งก่อนให้เราเลือกเอาตรงสีเขียวเข้มนะครับเมื่อเราเลือกกิ่งเรียบร้อยเราก็จะมาริดใบแล้วก็ริดหนามออกหน่อยหนึ่งขั้นตอนต่อไปเลยเราก็จะควั่นกิ่งถ้าเกิดไม่มีกรรไกรตอนกิ่งให้เราใช้คัตเตอร์ควั่นสองจุด สองจุดเนี่ยห่างกันประมาณนิ้วหนึ่งบนล่างหลังจากที่เราควั่นเสร็จแล้วเราก็จะปอกเปลือกห่อตุ้มตอนไปเลยในการกรีดตุ้มตอนเราควรจะกรีดจากก้นถุงลงมาให้ถึงตรงปลายถุงทีนี้เราก็จะเอามือแบะออกเอาไปห่อใส่กิ่งมะนาวให้ตัวรอยควั่นข้างบนเลยจากกึ่งกลางถุงขึ้นมานิดนึงต่อไปเราก็จะรัดด้านล่างก่อนทีนี้เราจะห่อด้วยถุงดำใช้ตัวนี้พันทับไปเลยวิธีการพันทับให้เราหันด้านถุงดำเนี่ยอย่าให้โดนแสงแดดพอเราครอบถุงดำเสร็จเราก็ดึงให้แน่นเลยประมาณสี่สิบห้าวันเขาก็จะเริ่มมีรากงอกออกมาแล้วหลังจากนั้นเราก็ตัดไปชำเป็นเวลาอีกอย่างน้อยหนึ่งเดือนเราถึงสามารถที่จะนำไปปลูกได้เพื่อที่สามารถที่จะขยายพันธุ์ด้วยการตอนได้เกือบทุกชนิดนะครับคือเราสามารถทำในหน้าแล้งได้เลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูเทคนิคการตอนกิ่งในหน้าแล้งปัญหาของการตอนกิ่งในหน้าแล้งเลยเนี่ยก็คือตุ้มตอนเราจะโดนแดดเผาแล้วก็ถุงพลาสติกที่เราทำตุ้มตอนเนี่ยจะเสื่อมสภาพตุ้มตอนแตกแล้วก็แห้งทำให้กิ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะออกรากมาได้นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมมาก็คือมีตุ้มตอนแล้วก็กรรไกรแต่งกิ่งเราก็จะมีสายรัดมีคัตเตอร์แล้วก็เราเตรียมถุงดำมาสำหรับคลุมตุ้มตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะมาเลือกกิ่งก่อนเราจะเลือกเอากิ่งที่มีลักษณะที่ยังไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไปถ้าเกิดมีสีน้ำตาลขึ้นมาด้วยส่วนนี้จะแก่แล้วส่วนเราจะขยับขึ้นมาตอนข้างบนตัวนี้เป็นสีเขียวเข้มส่วนเราขยับขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อนให้เราเลือกเอาตรงสีเขียวเข้มนะครับเมื่อเราเลือกกิ่งเรียบร้อยเราก็จะมาริดใบแล้วก็ริดหนามออกหน่อยหนึ่งขั้นตอนต่อไปเลยเราก็จะควั่นกิ่งถ้าเกิดไม่มีกรรไกรตอนกิ่งให้เราใช้คัตเตอร์ควั่นสองจุด สองจุดเนี่ยห่างกันประมาณนิ้วหนึ่งบนล่างครับหลังจากที่เราควั่นเสร็จแล้วเราก็จะปอกเปลือกห่อตุ้มตอนไปเลยในการกรีดตุ้มตอนเราควรจะกรีดจากก้นถุงลงมาให้ถึงตรงปลายถุงทีนี้เราก็จะเอามือแบะออกเอาไปห่อใส่กิ่งมะนาวให้ตัวรอยควั่นข้างบนจะอยู่ในระดับที่สามารถที่จะออกรากได้ให้เขาอยู่เลยจากกึ่งกลางถุงขึ้นมานิดนึงแค่นั้นพอต่อไปเราก็จะรัดด้านล่างก่อนทีนี้เราจะห่อด้วยถุงดำแล้วก็จะใช้ตัวนี้พันทับไปเลยวิธีการพันทับให้เราหันด้านถุงดำเนี่ยอย่าให้โดนแสงแดดพอเราครอบถุงดำเสร็จเราก็ดึงให้แน่นเลยสายรัดตัวด้านบนคือเรารัดถุงดำเพียงแค่ด้านบนเหตุผลก็คือเราสามารถที่จะมาเปิดดูได้นะครับ วิธีการดูแลรักษาก็คือเราไม่ได้ทำอะไรเรารอแค่เวลาให้เขามีรากเนี่ยงอกออกมาประมาณสี่สิบห้าวันเขาก็จะเริ่มมีรากงอกออกมาแล้วระยะเวลาผ่านไปถึงหกสิบวันเนี่ยเราจะมาเปิดดูว่าพอที่จะตัดได้หรือยังการสังเกตรากของกิ่งตอนคือรากเขาเริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเราค่อยตัดได้นะครับหลังจากนั้นเราก็ตัดไปชำเป็นเวลาอีกอย่างน้อยหนึ่งเดือนเราถึงสามารถที่จะนำไปปลูกได้การตอนกิ่งในหน้าแล้งนะครับกิ่งตอนเราก็สามารถที่จะออกรากได้ดีใช้เวลาตอนประมาณ หกสิบ วันสามารถที่จะนำไปปลูกในต้นฝนได้เลย พืชที่สามารถตอนในฤดูแล้งได้ก็คือเป็นพืชที่สามารถที่จะขยายพันธุ์ด้วยการตอนได้เกือบทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกมะนาวมะกรูดฝรั่งละมุดพวกนี้นะครับ หรือไม่ก็เป็นพวกมะขามที่เราตอนได้เนี่ยคือเราสามารถทำในหน้าแล้งได้เลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ เทคนิคนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้กับไม้ที่สามารถขยายกิ่งพันธุ์ด้วยการตอนได้ทุกประเภท แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องของตุ้มตอนโดนแดดเผาแล้วก็เสื่อมสภาพได้เป็นอย่างดี เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ